สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราอยู่กับ KAWASAKI Ninja 250R นะครับรถเป็นตัวเก่านะครับผม วันนี้ลูกค้าเข้าใช้บริการนะครับ เปลี่ยนซีลโช้คเซ็ตโช้คหน้านะครับผมแล้วก็ทำการถอดทุกอย่างนะครับทำความสะอาดนะครับ เตรียมซีลเตรียมน้ำมันพร้อมประกอบนะครับ ในการประกอบเราก็จะมีเครื่องมือเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวตอกซีลจาระบี หรือว่าอุปกรณ์งัดแงะหนีบจับทุกอย่างนะครับ เรามีเครื่องมือเฉพาะไว้บริการครับ เติมปริมาณน้ำมันนะครับ เซต โฟก oil volume ตามมาตรฐานนะครับ แล้วก็เซต โฟก oil height นะครับผมตามสเปคนะครับ ทำการเติมน้ำมันไล่น้ำมันนะครับผมไม่ให้มีฟองอากาศอยู่ภายในนะครับผม ส่วนขั้นตอนนี้นะครับก็เป็นการเซต oil height นะครับหรือว่า ดูดน้ำมันออกตามค่ามาตรฐานนะครับ ใส่สปริงนะครับ ลองขย่ม test ดูนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ประกอบกับที่ตัวรถครับ พร้อมส่งงานขอบคุณที่ใช้บริการครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ